สวัสดีครับ เราอยู่กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel วันนี้เราเห็นพระจันทร์คืนนี้พระจันทร์คงจะเต็มดวงนะ เราเห็นสวยด้วยครับ เลยซูมให้ดูชัดๆเลยว่าพระจันทร์ที่นี่ อ่ากลางวันพร้อมที่จะ แสงสว่างในค่ำคืนนี้เนาะสวัสดีครับทุกท่านในช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เนาะ เราก็มาพบกันอีกครั้งสำหรับคลิปนี้เราจะพาไปชมอะไร ก่อนที่เราไปชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมใครที่ยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปทุกๆคลิปนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ เราจะไปเจอ กับหนุ่ม รูปหล่อ จากบ้านโนนแดงเนาะเป็นใคร ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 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 อ่าสวัสดีอีกครั้งหนึ่งอ่าสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีอีกครั้งหนึ่งวันนี้วันนี้จะ
มาเบิ้งยาตันคุดหน่อใหม่ครับ
อ๋อวันนี้จะพามาใหม่ไปไปเอาไปชมกันเลยครับ วันนี้เบาตานี่ไปทางนี้ทางนี้ห้ามสะพานนี่ไปทางนี้ วันนี้เบาต้าเริ่มเพิ่งเลิกจากโรงเรียนเนาะ เพิ่งมาก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายคลิปกับยายตั้นเลย
เดี๋ยวบ่ได้
วันนี้ไปดูที่ว่ายายตั้นสับหน่อไม้ วันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้เป็นวันสิ้นเดือนครับพรุ่งนี้เป็นวันโชคดีหลายๆคนหลายๆท่านก็คงจะโชคดีเนาะ ก็หวังว่าจะคงจะโชคดีกันทุกคน อู้สะพานของเราลุ้นเหมือนกันนะครับ น้ำหนักเรามันเยอะต้ายางพาได้จังไดหำเสียวมากเลยพวกมันปวดผู้ๆอยู่ได้เนี่ย ไป ไป เชิญไปเลยอาจจะลอดท้องช้างหน่อย เออหน่อไม้สับไปแล้ว สับไปแล้วสับไปแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่ตันสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้เฮ็ดหยัง โอ้ยสับหน่อไม้เนาะเดี๋ยวหลายบ่เบิ้งอย่าจับหน่อขึ้นเบิ้ง
แล้วคุณตา
โอ้หน่อไม้หยังหูบ่เนี่ย
อ่า
บ่รู้ครับ
โอ้มีตันลองบอกเบิ้งหน่อไม้หยังนี่
มันมายังบ่ฮู้ดอกครับ
หน่อไม้กิมซุงเด้อครับ เด้อหรือพาบานเฮาเอิ้นว่า
บ่ฮู้บ่ฮู้ชื่อเลยจำบ่ได้
ไผ่ไผ่ตรงติมลืมแรงไผ่ตรงลืมแรง
ไม่ต้องเริ่ม
เป็นที่ออกทุกฤดูกาลเนาะ
ต้องไฟต้องเริ่มแรกจำบ่ได้ตา
กินก็แสบแสบไปเฮ็ดอาหารยังไงเขาไปเฮ็ดยังไงเอา
โอ้ยหลายอย่าง
หมก
อ่ายังอีก
ต้ม
ต้มแล้วยังอีก
แกงแกงทีละหำ
อียังอีก
แกง
แกงไปแล้วยังอีกบัดนี้
สมเฮ็ดสม
เฮ็ดส้มครับ
เออส้มแล้วยังอีกบัดนี้
เฮ็ดดอก บ่เป็นไรผลว่าบ่ได้ย่ำ
ยำบ่แล้วยังอีกบัดนี้
ซุป
โอ้สารพัดอาหารเลยครับเมนูเด็ดทั้งนั้นเลยครับสำหรับหน่อไม้ไผ่กิมซุงมื้อนี้ถึงว่า
หลายอย่างเลย แกงออมแกงหยังใส่ได้
มื้อนี้วันสิ้นเดือนแล้วครับ เป็นวัน
ใส่ได้สิบอย่างเท่าอย่างกันนะวะ
ส่งท้ายสิ้นเดือนนะมีแต่เพิ่นมาเก็บหน่อไม้ให้ไอ้แฟนคลับเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นดี อ่าสั่งหน่อไม้เอาไว้เนาะมื้อนี้ก็ได้มาเก็บหน่อไม้เดี๋ยวก็เอาไปต้มเนาะ
เอาไปตก
ก็ถือว่าได้หลายอยู่เพิ่นเพิ่นกองไว้เพิ่นได้เต็มถังเพิ่นก็เอาไปกองไว้กองไว้กองไว้เฮาก็เลยได้มา
คุ้มเลยนะมัน
เบิ่งเห็นในอยู่ในโซนนี้เนาะ
ต้มร้อย
อ่า ไอ้ลองจับเบิ่งไม่ยตันมีมีนออะไรเนี่ยหำ
โอ้ยนอนได้อยู่ดอกหลายอยู่ผม
นอไอ้นอขนาดนี้ไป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 เฮ็ดหยังเสียบ
นอซ้ำนี่ก็แล้วแต่คนชอบสิมา
บ่ส่วนใหญ่เขาจะไปเฮ็ดหยังส่วนใหญ่เนี่ยหำหำยุบแต่แม่เอาไปเฮ็ดหยังอยู่เนี่ย
ต้ม แกงมกก็ได้
ส่วนใหญ่ของแม่ก็สิไปหมกใส่อีหลีด
อืม
อีลีดบ่
ครับ
อีลีดหรือว่าคุณลีด
บ่รู้
บ่
ภาษาอีสานเอิ้นอีหลีดครับ
โอ้อีลีดมันว่าเออนั่นแหละครับก็ถือว่า
ให้ได้ว่าทุกอย่างล่ะแล้วแต่เขาจะคิด
อ่า เมนูเด็ดเนาะสำหรับในการเอาหน่อไม้สารพัดไปประกอบอาหารได้เอาไปจิ้มน้ำพริกกะปิก็เอาแซ่บครับ
ไปสูบ แก้วแก้ว
คนที่ชื่นชอบเอาหน่อไม้จิ้มน้ำพริกกะปิหรือจิ้มป่นจิ้มพริกปลาน้ำพริกปลาทูนี่แซ่บขนาดนะครับนี่แหละครับ
เขาสูบขายเขาก็สูบขาย
ก็ถือว่าคุณสมบัติข้อดีของไผ่ต้งลืมแรงเด้อครับหรือไผ่กิมซุงล่ำเขาจะเป็นจังซี่ครับถือว่าล่ำนี่
ยังไง
ไปเฮ็ดตะเกียบได้พร้อมล่ำนี่ไปเอาไปเผาถ่านได้พร้อมไปเฮ็ด อ่าลักเฮ็ดอย่างเกี่ยวกับการก่อสร้างคงทนแข็งแรงครับไผ่กิมซุงนี่เป็นไผ่ที่เหนียวมากเป็นไผ่ที่ อ่าสอบน้ำแล้วก็ออกดอกได้ ตลอดฤดูกาลเลยครับเด้อเหมาะสำหรับในการเพาะเพาะปลูกเด้อครับ แล้วก็ไผ่ที่กำลังหาไผ่ชนิดต่างๆปลูกไผ่แบบชนิดใดสิให้ผลดีอย่าลืมไผ่ต้องลืมแรงหรือว่าไผ่กิมซุงนี่แหละครับไปเข้าไป
พูดไปทางสองเหงาเบิดแล้วโอ้เราไปทางขุด
เบิ่งข้างบุญต่อ อ่า โอ้
ไปทางขุดกับเบิดแล้ว
โหซับถ้าผุนกับหมดละแม่นปะ
ไป
เออเดี๋ยวไปทางนี้ก่อนก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนเฮาสิไก่เสด็จปิดคลิปละเดี๋ยวก่อน
ดูทาง
ที่นี่ไอ อีกจักเดือนมันสิได้ซับอีกอีกจักอาทิตย์
สามวันสามวันครับพี่หนึ่ง
โอ้สามวันเพิ่นจะครับเทื่อนึงเด้อมีตันเพิ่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 นสิซับเทื่อนึงนะครับ
สามวันกับวันกระทับสามวันนี่กระสามวัน
อ๋อนี่มื้อนี้เพิ่น เพิ่นได้หลายอยู่ เพิ่นก็สิได้เลิกแล้วพอเฮามาทันพอดีเฮาได้ได้เห็น
หลายอยู่หรอกได้หลายสามสี่ห้าโล ได้ประมาณ ห้าโลพุ่นละ
ไผ่กิมกิมซุงเนาะอ้าวถอยย่างมาบัดนี้
ไป
ยังไม่เรื่อยๆเออน้ำน้ำน้ำใหม่ใต้น้ำใหม่มันเสีย
อันนี้เนาะหน่อไม้ตายแล้ววันนี้
ออกมาอันดอมัน
อ่าน้ำใหม่มันเสียเด้อหามเด้อเดี๋ยวซาซาหามซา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 
แห้งมากแห้ง แห้งจ้ะ
นะครับเราสิเห็นวิถี เดี๋ยวก่อนจะหามอยู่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 หันก่อนอยู่หันก่อน
ใช้กบไป
อยู่หันก่อนเอาลง อ่ามาเลยบัดนี้เราก็เห็นวิถีชีวิตในการสับหน่อไม้เนาะ ของแม่ยายตัน เราก็เลยมาอยากเก็บมาฝากให้ทุกท่านได้เห็นถึงสัมผัสกับบรรยากาศในยามเย็นๆของการสับหน่อไม้ ก็ถือว่าพรุ่งนี้เป็นวัน โชคดีสำหรับหลายๆคนแล้วก็เป็นวันแห่งความหวังก็ทุกคนโชคดีแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือ อาหารการกินของเราก็มีปัจจัยสี่ถ้ากินที่ของที่มีประโยชน์ต่อร่างกายก็มีคุณภาพสุขภาพร่างกายเราก็ดีเนาะหน่อไม้ก็เป็นคุณสมบัติดีอย่างหนึ่งทางการเอาบริโภคนะครับเด้อ
มาสอกแล้วไง
สำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งแม่ใหญ่ตันซับหน่อไม้กิมซุงก็สมควรแก่เวลาแล้วเนาะเฮาก็ พาทุกท่านมาเบิ่งบรรยากาศพอสมควรแล้วขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า
จ้า
อย่าลืมยัง
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดนี้ด้วยครับ
ครับอ่าก็อย่าลืมนะครับสำหรับนมรอนมตาให้บางแดงก็มาเข้าคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นคลิปพิเศษนะครับสำหรับการในค่ำเย็นนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมเนาะ ก็พอสมควรแก่เวลาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจช่องเฮาเฮาจะได้มีกำลังใจแล้วก็มีคลิปหยังให้ทุกท่านมารับชมต่อไป uh, see you again to next คลิปนะครับ
Goodbye.
goodbye สวัสดีจ้า เอาเอาเอาหน่อไม้มาหยิบหน่อไม้มา
สวัสดีครับ
เออ